ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ แขกไม่รับเชิญ ได้มาเยือนแต่เช้าเลยนะครับ ดูนะ แขกไม่รับเชิญนะครับมาจ้อง กินไก่เนี่ย ดูยาวบืดเลยนะครับตัวนี้ ประมาณ2 เมตรฝ่า เกือบ3 เมตรอ่ะ แขกไม่รับเชิญนะครับดูยาว มาเมียง ไก่ลุงเขาแล้ว ยาวนะครับ3 เมตรได้อะ แขกไม่รับเชิญ มาเยี่ยม จะหาวิธีจับเขายังไงเนี่ยโอ้โห3 เมตรฝ่า
ยาวๆนี้จับง่ายเลย